คณะแพทย์ของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเข้าตรวจร่างกายของน้องอิคคิวหนูน้อยวัย7 ขวบภายในบ้านพักที่บ้านศรีเชียงใหม่อำเภอเมืองอุดรธานีพร้อมสอบถามอาการน้องอิคคิวจากนายคงศักดิ์นิมิตเกษมผู้เป็นพ่อซึ่งคอยดูแลลูกชายตลอด 24 ชั่วโมงและมอบสิ่งของจำเป็นไว้ให้นายแพทย์สมิทประสันนาการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ1
สมองตายขาดออกซิเจน แล้วมีภาวะ
ปีที่ผ่านมา
เรื่องของ
น้องอิคคิวกลายเป็นเจ้าชายนิทราหลังจากกินลูกชิ้นแล้วติดคอ
การที่มีภาวะ เกร็งนะ
ทำให้ผู้เป็นพ่อต้องลาออกจากงานมาดูแลลูกหวังให้ลูกชายเพียงคนเดียวกลับมาเป็นปกติ
ยังสมบูรณ์ ทุกเรื่องเลย นี่ขนาดปีนึงยังไม่มีทรายอย่างเลย
ซึ่งหน่วยงานด้านสาธารณสุขได้จัดทีมแพทย์และพยาบาลกายภาพบำบัดเข้ามาให้คำแนะนำในการดูแลและมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชุมชนนาดีเข้ามาดูแลตลอดซึ่งปัจจุบันน้องอิคคิวมีอาการดีขึ้นกว่าเดิมมากซึ่งตอนนี้ได้ช่วยแนะนำและประสานแพทย์เก่งๆในการรักษาน้องอิคคิวเพราะเห็นใจหัวอกผู้เป็นพ่อและแม่ที่อยากจะเห็นลูกชายหายเป็นปกติ